คุณรู้ไหมครับว่าคำว่าอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์หมายความว่าอะไร มีหนังสือหลายเล่มนะครับที่พูดถึงตอนเช้าเนี่ยมันเป็นเวลาที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าคุณทำตอนเช้าให้มันมีจิตใจผ่องใส มีเรื่องบวกๆเข้ามาในหัว แล้วก็ออกกำลังกายทำร่างกายให้มันดีนะครับ ทั้งวันคุณจะเป็นแบบนั้นเลย ทุกวันจะเป็นวันสำเร็จ หมายความว่าอะไร ถ้าทุกวันเป็นวันสำเร็จ แปลว่ายังไงยังไงชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเช้าเนี่ยสุดยอดแห่งความสำคัญเลยนะครับ แนะนำง่ายๆ ยี่สิบ นาทีทำสามอย่างนี้ตอนเช้านะครับ อย่างแรกคือตื่นขึ้นมาปั๊บออกกำลังกายสัก สิบ นาทีนะครับ ผมทำทุกวัน สิ่งที่ผมทำคือกระโดดแทรมโพลีนนะครับ เวลากระโดดแทรมโพลีนเนี่ย สิบ นาทีมันเหมือนกับวิ่งบนลู่วิ่ง สามสิบ นาที แต่ข้อดีคือมันไม่กระแทกกระทัน มันไม่เจ็บหัวเข่าไม่อะไร มันดีมากเลยนะครับ อันนั้นสิ่งที่ผมทำทุกวันทำแล้ว happy ทันที มันรู้สึกมีความสุข เพราะว่าเราได้เริ่มที่จะทำให้ร่างกายมันมี movement หรือมีความเคลื่อนไหวนะครับ อันที่สองให้ train จิตตัวเองด้วยนะครับ นอกจาก train ร่างกายแล้ว train จิตตัวเองเราคิดถึงเรื่องของกตัญญูขอบคุณ ขอบคุณอะไรขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีดีๆในชีวิตนะครับ ไม่ว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเรานะครับ สามีหรือภรรยาหรือลูกๆ หรือคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามนะครับ ขอบคุณ train ตัวเองให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วข้อสามก็คือทบทวนเป้าหมายตัวเอง อันนี้คุณควรจะทำก่อนที่จะหยิบมือถือขึ้นมา เข้าใจเปล่าว่าตอนเช้าเนี่ยคุณอย่าไปเป็นผู้ถูกกระทำโอเคไหมอย่าถูกคนอื่นกระทำตลอดตื่นขึ้นมาปุ๊บเป็นเหยื่อของมือถือเนี่ยหลายคนนะผมว่าคุณเนี่ยตื่นขึ้นมานี่สิ่งแรกที่คว้าคือมือถือไม่เอาบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือเขาเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองไม่ใช่ให้คนอื่นมากำหนดชีวิตตัวเรานะครับจำไว้เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายแล้วกำหนดเป้าหมายของตัวเองอ่านทบทวนเป้าหมายของตัวเองทุกวันนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าวันนั้นฉันจะทำอะไรแล้วก็ชีวิตของฉันทิศทางไปในทางไหนนะครับโอเคสำหรับทิปดีๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดตามเพจนี้ได้นะครับใครอยากจะมาเรียนกับผมที่ Bundit Universe เรียนเรียนคอร์สออนไลน์ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้นะครับเรามีคอร์สใหม่ๆเสมอเลยนะครับเรามาเจอกันนะครับสวัสดีครับ